ถ่ายวิดีโอตอนจบ
ใช้วิดีโอตอนจบ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้องวันนี้
ไป
<laughs> พี่เก่ากับเกี้ยวเก่าพี่ใหม่กับเกี่ยวเก่า
เกี่ยวเขาจ้า
ปีใหม่ผ่านไปพี่น้องเออปีเก่าผ่านไปแล้วพี่น้องจ๋าผ่านไปจากมือแล้วฮะพี่
สองสามหมื่นครับ
ปีใหม่สองสามมือจ้ะหยุดคือกันกับเขาละหยุดแล้วก็มา มาเกี่ยวต่ออีกสองมืออยู่จ้ะเนี่ยเนี่ยมือที่สองจ้ะ มือนี้ก็สิแล้วละจ้านี่เหลือส่วนนี้แล้วพี่น้องจ้าก็บ่ได้ทายตลอดดอกมันก็เกี่ยวข้าวตลอดแหละแต่ว่าบ่ได้ทายตลอด เบิ่งเบิ่งเห็นห่วงเขาบ่ละพี่น้องจ้า
บอกไปแล้ว
มันกรอบเบิดเลยจ้ะ ภาษาอีสานเขาว่ามันมันโคบเบิดมันโคบเบิดแล้วพี่น้องโคบก็คือมัน มันเกินกรอบจ้ะมันเกินกรอบมันมากกว่ากรอบมันกลายกรอบไปเลย นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มันกรอบแล้ว ด้วงเขา แห้งแมงแกงเบิดเลย
บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นส่งแล้ว
ไม่ค่อยเป็นทรงละให้นานี่ให้สุดท้ายพี่น้องจ๋าเกี่ยวมือเกี่ยวกันสองคนมาตลอด ทั้งเกี่ยวเขาทั้ง
เบิดคือ
เลี้ยงแพะทั้งวิ่งหนาวิ่งหลังพญายเสิร์ชเสียหยามันปลูกมัน จักอีหยังพี่น้อง จังสีละมันเลยแล้วซ่าวันนี้เข้าปีใหม่กับปีใหม่น้ำเขาคือกันพี่น้องจ๋าหยุดสองมือ
เนาะสองก็คือกันสามมือ
เออสามมือตัวพี่น้องจ๋าหยุดสามมือ
สามมือ สามมือสี่มือ
หยุดสามสี่มือว่าสันพญายเสิร์ช หยุดปีใหม่จ้าพี่น้องจ้าแล้วแล้วเด้นี่เหลือซ้ำนี่เด้จ้าเหลือซ้ำนี่นี่ เลยมาถ่าย บรรยากาศให้เบิ่งก่อน
หมดฤดูการทำนาต่อไปเป็นฤดูการ
กับจังน้อยก็สิไทยดะแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้สีเลยจ้ะ นี่จ้ะวันนี้เอารถมาด้วยค่ะเอารถไถห่างเก่าๆนี่แหละมาขนไปน้ำจ้ะ ขนฟอนข้าวนี่จ้ะ เอาขนไปนวดอยู่ที่สวนนะจ๊ะที่เลี้ยงแพะจ้ะนวดอยู่ใน สวนไอ้นอกหมู่บ้านนิดนึงจ้ะจะเอาไปสีไปนวดอยู่นู่นละจ้ะ เนี่ยให้สุดท้ายแล้วจ้ะ ไล่สุดท้ายแล้ว
เวลาทำงานมาเป็นเดือนห้องยังอยู่สองเดือนเต็มๆเลย
เกือบสองมันสองเดือนเต็มแล้วพี่น้องจ้าเกี่ยวข้าวกันสองคน
ที่ไหนเนี่ย
เกี่ยวตั้งแต่น้ำท่วมพี่น้องจ้าน้ำท่วมเขา จนว่า
มันมีน้ำขังในหน้าแล้ว
บ่มีน้ำแล้ว <laughs> นกหนูก็กินแน่แล้วเด้บางแล้วพี่น้องจ้านกหนูก็กินเขาเราก็กินหนูอยู่นะพี่น้องจ้าได้หนูกินอยู่ เอาพี่น้องจ้าเดี๋ยวยังค่อย พบพ้อบรรยากาศ นวดเขาในคลิปต่อไปเด้อจ้า <laughs> ช่วงนี้ก็ที่ซ้ำนี่ละพี่น้องจ้าเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งมาสวัสดีปีใหม่นำสวัสดีปีใหม่เด้อพ่อใหญ่เสือไปได้
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้งทุกคู่ทุกคนเด้อขอให้โชคขอให้มานขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจลูกทุ่งสนธยาในเด้อจ้าอยู่กับไห้กับหน้าบ่ได้ไปใส่น้ำเขาดอก <laughs> เกี่ยวเข่ากันสองคนอยู่นี่แหละ ป่วยแน่ยางแน่ย่ามป่วยไปยายเสิร์ชมาผู้เดียวพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่ค่อยแข็งแห้งหรอกอย่างมาน้ำพอยายเสิร์ชซื่อๆ แต่ก็ให้มันแล้ว วันนี้ก็เหลือแต่นวดเข่าจ้า โอเคเนาะจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า แห้งแกงแดงเบิดเลย เย็นพอดีแล้วพี่น้องจ้า ตะเวนก็จักน้อยก็ติพบคำละ ขากลับไปก็ติ เอากระถินไปพร้อม ไปให้แพะ <laughs> ห่วงเขามันหัก เก็บของกลับบ้านพี่น้องจ๋าเร็วเร็ว เก็บของกลับบ้านนะ